หูย
เออตอนลมพัดนี่มันเหม็นนี่นะ
อีตูงาม
ທ່ຽວຊົມດອກໝາກໝັ້ນ
Khamphou Phaphern
ເມື່ອທ່ານໄດ້ເດີນທາງມາເມືອງຄູນ ແຂວງຊຽງຂວາງໃນຊ່ວງເດືອນມັງກອນ ທ່ານກໍຈະສັງເກດເຫັນສອງຟາກທາງໄດ້ມີຕົ້ນດອກໄມ້ສີຂາວຢັງຢາຍກັນໄປທົ່ວສອງຟາກທາງ ນັ້ນກໍຄືດອກໝາກໝັ້ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າໃນຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງລະດູໜາວ ເຮັດໃຫ້ດອກໝາກໝັ້ນກຳລັງບານ ແລະຈະເລີ່ມເປັນໝາກໃນຊ່ວງເດືອນກຸມພາ. ສວນໝາກໝັ້ນນີ້ຕັ້ງຢູ່ເມືອງຄູນ ແຂວງຊຽງຂວາງ ເວລາທ່ານຜູ້ຊົມຂີ່ລົດຜ່ານມາກໍຈະສັງເກດໄດ້ວ່າ ຊາວບ້ານນິຍົມກັນປູກໝາກໝັ້ນໃສ່ໜ້າບ້ານຂອງແຕ່ລະຄອບຄົວເນາະ.
ຕອນນີ້เรากำลังอ่าย่างชมสวนดอกหมากมันเนาะ งามหลายปานซากุระเว้ย
ໃນເມື່ອ Khamphou Phaphern ໄດ້ມີໂອກາດກາຍມາເມືອງຄູນ ແຂວງຊຽງຂວາງແລ້ວ ກໍຮູ້ສຶກປະທັບໃຈ ເມື່ອໄດ້ເຫັນບັນຍາກາດທີ່ສວຍສົດງົດງາມແບບນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເລີຍເກັບພາບບັນຍາກາດມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນນຳ.
หมากมันเสียงขวางแขวงอ่าอยู่เมืองเมืองคูนเนาะ อันนี้ออกจ่อมากน้อยเนาะอันนี้เนาะ ไปถ่ายกกต่ำก่อน เอ้ย เออเออเออกำลังไป มีกกกาแฟได้ต้นนี่ ต้นกาแฟบ่เหยอันนี้ มากาแฟ <laughs> หูย <laughs> หูงาม <laughs> ตัวออกมากแล้วมังมันพันอย่างกับเพิ่นว่า
ตัวนี้ว่ะ บางวันเวียดอะกินแซ่บๆนะ
เออ อันนุ่มๆมาเลยเนาะ อู้มุมนี้ค่ะเลยกี้ โอ้ เรามีพื้นที่หลายเนาะอันนี้เนาะ โอ้ ด้านหลังเลยกุ้งมันล้วนๆ สุดยอดเลย
ເຫັນດອກໝາກໝັ້ນເຫັນແຕ່ໜ້າບານເປິງເຊິ່ງຢູ່ເນາະ.
เดือนมังกรดอกมันกำลังป่ง เออ ผู้ใดอยากเห็นดอกหมากหมั้นช่วงงามๆนี่แหละให้มาเด้อเดือนหนึ่งนี่เด้อช่วงเดือนหนึ่งนี่เด้อท้ายเดือนหนึ่งเดือนมังกรกำลังสิออกหมากและบางบ่อนก็ออกเป็นหมากสีเขียวแล้วหมู่เพิ่งแมงไม้ก็มาผสมเกสรให้ขนาดเลยนี่ <laughs> งามดอกหมากหมั้นแขวงเชียงขวางผู้ใดอยากชมดอกหมากหมั้นก็มาได้ที่เมืองเมืองคูนแขวงเชียงขวางเด้อติดกับแคมทางเลยเบื้องขวามือ
อันนี้มาฟันเลยนี่ เออ
มีพืชผักผลไม้ที่เพิ่นปลูกเอาไว้ มีต้นมะเกียงต้นมะนาวอันนี้เนาะคล้ายคือมะเกียง
มันเป็นเงาดอกเลย
นี่แล้วก็ยืดออกไป